สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในเทอมที่ 2 ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คลิปนี้ใช้ประกอบการเรียนรู้ในสัปดาห์แรกของเดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องข้อมูลตารางและแผนภูมินะคะ เรื่องแรกก็คือการรวบรวมข้อมูล การจำแนกข้อมูล และการนำเสนอข้อมูลเป็นตาราง เรื่องที่ 2 การอ่านตาราง2ทาง และก็การนำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ ตัวชี้วัดของ บทเรียนนี้ก็คือการใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่ง ตาราง2ทางในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหานะคะ เรื่องแรกนะคะ เราจะเริ่มที่การรวบรวมข้อมูล การจำแนกข้อมูล การนำเสนอข้อมูลเป็นตารางนะคะ การรวบรวมข้อมูลเนี่ยทำได้หลายวิธีนะคะ เช่น การสังเกต การสำรวจ การทดลองนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะตองขายอาหารตามสั่งอยากรู้ว่ารายการอาหารใดของทางร้านเนี่ยที่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากที่สุด วิธีการของตองในการรวบรวมข้อมูลคือสอบถามโดยตรงจากลูกค้าให้ลูกค้าเขียนรายการที่ ลูกค้าชอบนะคะ แล้วก็จากการสังเกตที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆนะคะ เอานำมาเป็นข้อมูลนะคะ จากข้อมูลนะคะที่ตองได้รวบรวมตองก็จะนำมาจำแนกนะคะแล้วนำเสนอนะคะ ในที่นี้ตองจะนำเสนอข้อมูลเป็นตารางนะคะโดยจำแนกเป็นรายการอาหารกับจำนวนลูกค้า รายการอาหารก็จะมีข้าวผัด ข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดพริกแกง ข้าวไก่ทอด แล้วก็ราดหน้า จากตารางนี้ทำให้ตองรู้ว่ารายการอาหารชนิดใดที่ลูกค้าชอบมากที่สุดก็คือข้าวผัดกะเพรา แล้วก็ราดหน้าเป็นรายการที่ ลูกค้าสั่งน้อยที่สุดนะคะ วิธีการแบบนี้นะคะก็คือการนำเสนอข้อมูลเป็นตารางนั่นเองค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะในการนำเสนอข้อมูลเป็นตารางนะคะ ส้มโอสำรวจชนิดของสัตว์ที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดแล้วแสดงผลการสำรวจเป็นตารางนะคะ ลักษณะแบบนี้ครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ขั้นตอนในการ สำรวจนะคะ ขั้นตอนแรกคือการตั้งคำถาม เธอชอบสัตว์ชนิดใดมากที่สุด หลังจากนั้นก็รวบรวมข้อมูลนะคะ จากคำตอบจากเพื่อนนะคะ แล้วก็จำแนกออกมา ว่ามีสัตว์กี่ชนิดนะคะ แล้วก็นำเสนอข้อมูลเป็นตารางนะคะ จากการสำรวจ ที่ส้มโอได้สำรวจมานะคะ ก็จะได้คำตอบจากเพื่อนๆ ก็จะมีสัตว์ที่ชอบก็จะมีช้าง มีเสือ มีสิงโต มียีราฟนะคะ แล้วสิ่งที่ทำให้ส้มโอได้รู้ว่าเพื่อนชอบสัตว์ชนิดใดมากที่สุดก็คือ เสือ นะคะ สัตว์ที่ชอบน้อยที่สุดก็คือช้างนั่นเองนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือขั้นตอนการสำรวจและนำเสนอเป็นตารางนะคะนักเรียน เรามาดูเรื่องต่อไปนะคะนักเรียนการอ่านตาราง สองทางนะคะ การอ่านตารางสองทางนะคะจากการสำรวจ ไอศครีมที่คนในโรงเรียนชอบได้ผลการสำรวจแสดงเป็นตารางดังนี้นะคะ ตารางนี้นะจะเกี่ยวข้อมูลนะคะจะเกี่ยวกับคนกับรสชาติของไอศครีมนะคะในตารางนี้จะมีจำนวนทั้งหมด 12 จำนวนนะคะเรามาดูแนวนอนก่อนแนวนอนก็จะมี 3 แถวก็คือแถวของผู้ใหญ่แถวของเด็กแล้วก็แถวของรวมนะคะ ก็รวมทั้งหมดก็เป็น 12 จำนวนเหมือนกันเรามาดูแนวตั้ง แนวตั้งก็จะเป็นรสชาติของ ไอศครีมนะคะจะมีรสสตรอเบอรี่รสวานิลารสช็อกโกแลตแล้วก็ ช่องรวมนะคะ ก็จะมี 12 จำนวนเท่ากันนะคะ จากตารางนี้นะคะเรามาดูแนวนอนก่อนนะคะแนวนอนก็คือ ช่องของผู้ใหญ่กับเด็ก ก่อนนะคะ ผู้ใหญ่แถวที่1ที่ชอบรสชาติของไอศครีมก็คือสตรอเบอรี่จะชอบ 5 คนวานิลา 9 คนช็อกโกแลต 6 คนรวมเป็น 20 คนนะคะถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นแถวของเด็กก็คือสตรอเบอรี่ชอบ 10 คนวานิลา 5 คนช็อกโกแลต 15 รวมเป็น 30 คนนะคะ เรามาดูแนวนอนต่อนะคะในช่องรวมนะคะในช่องรวมนี่ก็จะบอกว่า รสสตรอเบอรี่นะคะชอบทั้งหมด 15 คนวานิลา 14 คนช็อกโกแลต21 คนรวมเป็น 50 คนนะคะ เรามาดูในแนวตั้งบ้างนะคะลักษณะของแนวตั้งก็คือ ผู้ใหญ่กับเด็ก นะคะ ผู้ใหญ่กับเด็กในการที่จะชอบรสชาติของไอศครีมคือรสสตรอเบอรี่เนี่ยชอบ 15 คนนะคะเด็กผู้ใหญ่ 5 เด็ก 10 รวมเป็น 15 ถ้าเป็นรสชาติของไอศครีมรสวานิลาก็จะผู้ใหญ่ชอบ 9 คนเด็ก 5 คนรวมเป็น 14 นะคะ สำหรับรสช็อกโกแลตนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะชอบ 6 คน เด็กชอบ 15 คน รวมเป็น 21 คน ก็คืออยู่ใน ช่องที่ 3 นะคะ ส่วนมาช่องที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการสำรวจ ผลรวมทั้งหมดนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะ 20 คน เด็ก อีก 30 คน รวมเป็น 50 คน ลักษณะแบบนี้ก็คือการอ่านตาราง 2 ทาง เรามาดูตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ ออยเปิดร้านขายไอศกรีม จึงทำการสำรวจรสชาติไอศกรีมที่ชื่นชอบจากลูกค้า 100 คนแล้วนำเสนอเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ ในนี้นะคะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ จากที่ออยได้นำเสนอเป็นแผนภูมิแท่งนะคะ ก็จะบอกจำนวน ลูกค้าว่าชอบรสไอศกรีมรสชาติอะไรมากที่สุดนะคะ ก็คือรสช็อกโกแลต 40 คน รองลงมาก็คือสตรอเบอรี่นะคะ 35 คน รสมะนาวลูกค้าชอบน้อยที่สุดนะคะ ก็จะทำให้รู้ว่าไม่ควร ทำไอศกรีมรสมะนาวนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการ ดำเนินกิจการขายไอศกรีมต่อไปนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างที่ครูมีให้นี้นะคะ วันดีสำรวจผลไม้ที่ขายได้ตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา และจำแนกข้อมูลดังนี้ก็คือเงาะ 40 กิโลกรัม ลำไย 45 กิโลกรัม ส้ม 40 กิโลกรัม มะม่วง 20 กิโลกรัม จากข้อมูลนะคะ เราจะมาเขียนแผนภูมิแท่งกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เขียนชื่อแผนภูมิแท่งนะคะ ก็คือผลไม้ที่ขายได้ 2 แบ่งเส้นตาม แนวตั้งนะคะ ออกเป็นช่วงๆนะคะ วันดีจะแบ่งเริ่มจากที่0นะคะ เริ่มจากที่0ช่วงละ10นะคะ จำนวนจะต้อง เกินจำนวนสูงสุดนะคะ ก็คือตั้งแต่0ถึง10 20 30 40 50นะคะ แล้วหลังจากนั้น ก็เขียนชื่อผลไม้ตามเส้นแนวนอนด้านล่าง เห็นไหมก็มีเงาะ มีลำไย มีส้ม มีมะม่วงนะคะ แนวนอนก็จะเป็นชื่อของผลไม้ แล้วก็เขียนแท่งสี่เหลี่ยมขึ้นมา ให้ตรงกับจำนวนนะ ให้ตรงกับจำนวนของ ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือเงาะ 40 ลำไย 45 ส้ม 40 มะม่วง 20 นะคะ แผนภูมิแท่งรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปนะคะ จะต้องอยู่ในมีขนาดเดียวกันอยู่ในระดับเดียวกัน กว้างและระยะต้องเท่ากันถึงจะสวยงามนะคะนักเรียน สรุปนะคะ ข้อมูลตารางและก็แผนภูมินะคะ ถ้าเราจะนำไปใช้หรือนำเสนอ เราต้องศึกษาขั้นตอนให้เข้าใจก่อนนะคะ นักเรียนถึงจะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง การสร้างแผนภูมิแท่งเพื่อนำเสนอ เราจะต้องสร้างให้ เป็นข้อมูลที่ชัดเจนระยะ ความสวยงามจะต้องเท่ากันอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะคะ การบ้านและใบงานนะคะ แบบฝึกหัดครูก็จะแนบไว้ในรายกลุ่มของแต่ละวันเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำอธิบายและทำความเข้าใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ